売られた喧嘩は買う主義だ。
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพาไปรีวิวตัวละครตัวหนึ่งนะที่มีชื่อว่านะครับแมงป่องพิษเบียงกี้นั่นเองนะครับ
女は男が思う以上に強いわよ。
ก็นี่ครับ Poison Cooking เนี่ย ก็สำหรับตัวละครอย่างเจ้าเบียงกี้แล้วนะครับ ผมก็คิดว่านะจากที่ลองไปเล่นดูเนี่ย มันก็ถือว่าตีแรงนะครับ แต่ว่าก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าตัวมันบางนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ปั้นมันนะสำหรับตัวของเบียงกี้นะครับ ช่วยเหลือก็จะมีนะครับฮารุเคียวโกะฟูตะนะครับซึนะแล้วก็โกคุเดระนะครับ ผมก็จะอัพผู้ช่วยคนที่สองไปนิดนึงนะ เพื่อที่จะว่าให้ตัวของเบียงกี้นะสามารถใช้ skill พิเศษได้นะครับ ต่อไปครับอาวุธกล่องก็จะเป็นในส่วนของแมงป่องวายุนะ ที่ผมเพิ่งสุ่มมาได้นะ ก็เลยเอามารีวิวนะครับ
私のポイズンクッキングはまだ進化し続けているわ。
ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ดเสริมสำหรับใครที่อยากจะปั้นตัวนี้จริงๆนะ ซึ่งผมก็เฉยๆนะ ไม่ได้แนะนำมากนะครับ ก็ผมเอามาให้ดูนะ เพราะว่า skill มันนะครับค่อนข้างจะสวยเลย ก็สำหรับตัวอันนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ เอ่อ เป็นการ์ดเซตการ์ด critical นะครับ ที่ผมคิดว่าใส่แล้วดีที่สุดนะครับ
女は男が思う以上に強いわよ。
แหวนของ Biangy นะก็จะเป็นแหวนธาตุวายุนะครับในส่วนของ skill
私のポイズンクッキングはまだ進化し続けているわ。
skill แรกเลยนะครับ เอ่อ จะเป็น Poison Cooking นะครับ โยน Cake ไปข้างหน้านะ ความเสียหาย สามร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้ากดค้างนะ ก็จะทำให้ระยะไปไกลขึ้นนะครับ อันที่สองครับ จูมพิษแมงกะพรุนนะครับ ก็จะเขวี้ยงแมงกะพรุนไปนะครับ แล้วก็บินไปนะ หมุนหมุนหมุนสักระยะหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ มันนรกพิษพันหมื่นลี้นะ โอ้โห ชื่อแบบนะครับ Biangy จะดูว่ามีศัตรูไหมนะ ถ้ามีก็หยิบพิซซ่าออกมาปาให้กระเด็นนะฮะ ทำ damage ถ้าไม่มีก็จะกลิ้งไปนะครับ ถ้าเจอศัตรูจะหยิบพิซซ่าออกมาขว้างนะครับ ให้ศัตรูกระเด็นนะ แล้วก็ ulti นะครับ แมงป่องวายุนะ ก็เอาแมงป่องวายุออกมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ปล่อยเลเซอร์นะครับ ในส่วนของอันนี้นะครับ ก็จะเป็นพิษนะครับ พรสวรรค์เนี่ย ก็จะเป็นพิษนะครับ ก็คือเมื่อตีศัตรูนะครับ โดนพิษจะสร้าง damage ต่อเนื่องนะครับ ห้าวินะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในโหมดสำรวจนะ ผมเอาแค่ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าไม่ได้ปั้นตัวนี้นะครับ ก็นี่เลยครับ โมเดลค่อนข้างใช้ได้นะสำหรับ Biangy นะครับ ก็นะครับเข้ามาในด่านแล้วนะ ก็ผมจะเอา Biangy ลงก่อนเลยนะครับ skill ที่หนึ่งครับ โยน Cake ไปข้างหน้านะ ก็ถ้าเมื่อกี้ผมกดค้างนะ มันก็จะไปได้ไกลขึ้นนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ นี่นะครับ แล้วลงมานะ โยนไปครับ ก็อันนี้มันก็โยนไปข้างหลังมากนะ ผมก็เฉยๆนะครับ แต่ว่าตัวของ Biangy นะ อย่างที่เห็นเลยนะครับว่ามีความแรงเป็นอย่างมากนะครับ ปึ๊บโยนไปก็ได้ damage ด้วยนะครับ ก็ skill ปกตินะครับ ก็จะเป็นการตีไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ปล่อยพิษนะครับ ประมาณนี้เลยแค่นี้เอง ก็ผมจะไปทางข้างบนนะ เพราะว่ามันจะได้ศัตรูสี่กล่องนะครับ สี่กลุ่มนะครับ ก็นี่เลยครับ อันแรกครับ skill ที่สองนะครับ แมงกะพรุนอย่างนี้เลยนะครับ ก็ตีไปนะครับ ปา Cake ไปอีกหน่อยละกัน นี่นะฮะ อันต่อไปพิซซ่าครับ ปึ๊บ นี่ครับ ไถไปเจอศัตรูนะครับ เรียบร้อย ก็สำหรับ skill พิเศษนะครับ ก็จะเป็นการ buff ให้ตัวเองเฉยๆนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาดูที่ wave ถัดไปนะ ผมจะใช้แมงป่องวายุแล้วนะครับ ก็นี่เลย ปึ๊บ นี่นะครับ มันจะปล่อยเลเซอร์รอบๆอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ดีมา ก็ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่เลยปล่อยอีกรอบหนึ่งละ นี่นะฮะ skill สองอีกสักทีหนึ่งปึ๊บ ไถไปครับแมงกะพรุน ต่อไปนะครับศัตรู wave สามผมจะใช้ ulti ให้ดูเลยนะ ถือว่าสวยมากๆนะสำหรับ ulti ครับ นี่เลยครับ นี่นะฮะ ก็คือไถหมดเลยนะ แล้วก็มารวมตรงกลางนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับ ulti Biangy นะครับ ปื๊บแมงกะพรุนไถไปนะครับ ก็จะเป็นการ stun ศัตรูแบบนานมากนะ นานกว่าแลมโบ้ด้วยซ้ำนะ ผมคิดว่าครับ ปุ๊บโยน Cake ไปครับ ใช้ skill พิเศษ buff ตัวเองนะครับ แล้วก็ตีไป ปุ๊บ นี่นะฮะ เรียกแมงป่องวายุออกมาอีกสักทีนึงแล้วกันนะ ปุ๊บ ป๊าบนะฮะ ไถเลเซอร์ทั้งแถบนะครับ ปึ๊บ ก็นะครับ เวลาเราเจอศัตรูหลายๆ wave แบบนี้นะ เราก็สามารถที่จะทำการนะครับ แยกตีได้นะ ถ้าเราใช้ skill ที่สองนะครับ ก็คือทำการให้ศัตรูไป stun นะครับ กลุ่มหนึ่งแล้วอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็นั่นนะครับ นี่เลยผมเหลือไว้ตรงนี้นะ เพื่อที่จะใช้ ulti อีกรอบนึงนะครับ ปึ๊บ นี่นะฮะ โอ้โห สวยมากนะครับสำหรับ ulti ของ Biangy นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครอย่าง Biangy นะครับ ที่อยู่ในโลกอนาคตนะ ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ skill แต่ละ skill เนี่ย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำรีวิวตัวละครไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้เลยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
売られた喧嘩は買う主義だ。